ยังอยู่กับลูกพี่มาร์คซิกเหมือนเดิมเลยพี่น้องเด้อยังไม่ไปไหน แกหลุดโค้งไปแล้วหลุดโค้งนี้ไปแล้ว ลูกพี่ละว่าเราพอได้เอียน ตัวเราเป็นโล่ผลละว่าปลาไหลปลาไหลไงแต่ว่ามันบ่ได้ขุดพอมันมาน้ำน้ำแล้วว่า ลงมาจากมันเวลามายังมันกลางคืนขึ้นเวลากลางคืน ปลาดุกแล้วตัวทอขาอย่างแล้วว่า แต่มันที่เหลือน้ำมันเศร้าไหลแล้วถึงใส่สีบ่มาแล้วนะ ถ้าพื้นข้างล่างเป็นหินเลยพี่น้อง นะมองลูกพี่แล้วขวดนี่เป็นหินฟังเสียง ถึงชั้นหินนะเด้ ว่านะฟังเสียงฟังเสียงเพียงหินเด่น สวัสดีพี่น้องนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ ยังมาทัวร์อยู่กับเจ้ามาร์คซิกคุยกับลูกพี่แล้วเมื่อกี้นี่ลูกพี่แล้วจอดรถคุยน้ำ แล้วเขาเฮ็ดผู้เดียวทั้งใต้ สามสี่มือแล้วว่ะ อันนี้งานหยาบๆลวกๆไปสักก้อนคือว่าล่ะนี่ หลุดมาหลุดมาหลายโค้งเลยมันนี่โค้งเท่าไรดู ถ้ามันซ่าตรงๆมันก็สิแล้วไว้ดอกพี่น้องนี่มันหลายโค้งหลายงอ มันก็เลยมันก็เลยเบิ่งคือหลายกิโล เป็นกิโลหนึ่งลูกพี่ว่าประมาณหนึ่งกิโลกิโลกว่าๆเดี๋ยวพาขากลับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ ฝายตัวฝายตัวเอ็มคนเป็นเท่ใกล้แล้วแล้วล่ะ อยู่กับลูกพี่ใกล้อีกสักคลิปก่อน ลูกพี่แกว่าแกฮอดเปลี่ยนไอ้ฮอดเฟืองสวิงแล้วว่ะไม่ได้เปลี่ยนแต่สายไฟ สิ้นกระบอกแล้วก็เปลี่ยนเฟืองสวิงแล้วก็เปลี่ยนแล้วว่ะ เก็บรั่วซึมให้หมด เพราะว่ามันเป็น สิ้นเปลือง แต่ว่าสิ้นแต่ว่าสิ้นหัวสิ้นอย่างนี้ น้ำมันไฮดรอลิกเขาจะบ่ซื้อให้เด้เขาเขาให้แต่เขาให้แต่ดีเซล ไฮดรอลิกซื้อเอง เพราะว่าเวลาเขาจะเนี่ยดูวิธีการเก็บเก็บโค้งนะดินโค้งแบ่งแบ่งโค้งยังไงมันจังดินจังซี่ที่ได้ทั้งสองฝั่ง แบ่งบางคนแบ่งบ่เป็นเด้บางคนก็ โค้งดินนะโค้งฝั่งนี้บ่พอฝั่งนั้นเหลือหลายเห็นบ่ เพิ่นว่าโค้งนอกนี่บ่บ่ค่อยเปลืองดินปานใดแต่ว่าโค้งในเขาจะว่ามันเปลืองดิน เดี๋ยวดินไม่พอเขาว่า บ่รู้ว่าเป็นหยังคือผมว่าโค้งนอกสิเปลืองดินก็แม่นว่ามันโค้งในบ่เปลืองกว่า อันนี้ก็อันนี้โค้งในอันนี้โค้งนอกนะ ถามหัวหน้าใหญ่แล้วว่าหัวหน้าใหญ่แล้วว่าโค้งในเปลืองดินกว่าแล้วว่า โหมันโค้งในโค้งหน่อยๆมันสิใส่ดินหน่อยๆมันสิบ่เปลืองเท่าโค้งนอก ว่าต้องแบ่งต้องแบ่งให้เป็นเด้คันแบ่งบ่เป็นดินบ่พอเด้ได้โกยขึ้นย่นให้กันเด้เรา ไอ้นี่เด้ บ่ได้รู้ดอกบ่ได้ขับเป็นแต่ว่าถามหัวหน้าเพิ่น มีลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่อาจารย์ใหญ่มีอยู่พอได้ถามอยู่ ถามให้ได้ถามอาจารย์พุงเนาะ อาจารย์ศรีพุง ว่านั่นก็บ่ธรรมดาเด้ขับรถแมคโครเฒ่าแก่ห้างหลายคันแล้วเด้แล้วว่า <laughs> เอาดีเด้ อันอยู่โดนอยู่กับเฒ่าแก่ได้โดนกัน ค่าขับห้างเป็นคันๆไปพุ่นแล้ว เมื่อการตะกี้แต่สมัยขับรถตู้ขับรถตู้โดยสาร รถตู้โดยสารเฒ่าแก่ก็เบิดเป็นสองคันพุ่นแล้ว จักส้นจักเบียดจักหยังแน่แล้ว รถนี่ปานป๋องเบียร์พุ่นแล้ว รถตู้ สมัยรถขับรถตู้ว่าตั้งอายุเศร้ากว่า เศร้ากว่าปี กำลังวัยรุ่นเนาะ ขับรถนี่ไม่ต้องบ่ต้องถามว่าบ่ต้องให้ไผแซงบ่ต้องมามาบ่มาแซงไผดอก ขับรถนี่ ไม่เคยไม่เคยโดนใครแซงในวินเนี่ยมีแต่แซงหมู่ค่าวินนะรถ แต่ก่อนเฮ็ดหยังกินบ่ขับรถนั่นว่าขับรถผมก็ขับรถตู้โดยรถตู้รถตู้โดยสาร ขับรถ ไอ้หยังก็รถคือรถ รถตู้ไอ้ ส่งของนำเซเว่นก็เคยขับคือกัน รถ รถตู้รถตู้รถเปียบนะ รถตู้โดยสารก็เคยขับคือกัน บ่ได้เงินบ่เหลือเงินดอกพี่น้องขับรถแต่สมัยวัยรุ่นบ่ค่อยเหลือเงินดอกมีแต่กินเล่นเที่ยวไป มื้อๆ อ่ะ เว้าเรื่อง รถแมคโครดีขึ้นยากไปฮอดรถตู้รถตี้พุ่นเนาะ ไปแล้วบัดนี้คือกดลงต่ำแท้ลูกพี่ รถโค้งคือเอาลงต่ำคือลงเลิกแท้ นะมันเป็นข่อยตรงนี้เด้ก็คือว่ามันต่ำนี่มันต่ำบัดนี้เด้เห็นบ่ มันโค้งมันเลยกดลงเด้ ไอ้ดีเด้มันกดลงอยู่เด้ ค่อยๆขยับมาขยับมาเรื่อยๆแหละลูกพี่แล้วว่าแล้วเดือนละแสนเด้ ทั้งคนขับทั้งรถ ก็เฮ็ดไปก็สิเพราะว่าก็สิไข่ดอกเพราะว่ารถเราไม่มีเรามีงวดรถเรามีงวดเดือนละแสน น้ำมันเขาเติมให้ คนขับขับเอาเอง เหลือเพราะว่ายังได้ก็เหลือ ตูดจะไปหายังมาลูกพี่ จะไปเอาดากถุยขี้ดินใส่มา เนี่ย ดากเพื่อน ต้องทลายคู่ลงไปก่อนติ หาปลาไหลให้แน่ลูกพี่จักโตเนี่ยพอได้กินแรงแน่ เศร้าเศร้าหาให้แน่ แล้วว่าเราลูกน้องเราพ่อเขาอยู่ใน YouTube อยู่ด้วยแล้วว่า เออแล้วลูกพี่จะลดเบื้องสินำท้ายเบื้องบนคูขั้นนั่นล่ะ ทีมทีมงานอยู่ไอ้ประตูน้ำใหญ่น่ะยังบ่เฮ็ดยังเฮ็ดงานบ่ได้เด้เพราะว่าไปเบิ่งแล้วน้ำยังหลายอยู่ ประตูน้ำเปิดทั้งห้าบานเลยเด้อ ว่าสิไปว่าสิไปเบิ่งอยู่ดอกแวะไปเบิ่งอยู่บ่มีรถ มีอยู่โคโมสุ โคโมสุคันหนึ่ง เจโมจอดอยู่หั่น แต่คันนี้ก็ลืมถามลูกพี่แล้วเมื่อกี้สมงหลายหลายปานใด บ่หลุดหมื่นดอกเนาะแม่นบ่ น่าจะบ่หลุดหมื่นดอกบ่รู้ว่าหมื่นหรือเท่าใด ชั่วโมงทำงาน น่าสิน่าสิเลขไม่ก็น่าสิยังแล่นอยู่นะเพราะว่าระบบไฟของเรายังเต็มอยู่นะ ระบบไฟระบบฟืน เปลี่ยนฮอดมอเตอร์คันเร่งแล้วว่ะบ่เปลี่ยนตั้งแต่สายไฟซื่อ ลูกพี่แกอัธยาศัยดีเด้ บ่ได้ซื้อเอ็มร้อยมาฝากเรามื้อนี้วัน วันเราบ่อยู่วันเราย้ายหนีแล้วเลยมาเช้าๆมาซื่อ บ่ได้มาหาหาแกหลายวันเด้ลงไปเกี่ยวข้าวเมื่อกี้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของเราก็เราก็ถามอยู่เราไปไสมาแล้วว่า ไปเกี่ยวข้าวเลยดอก เมื่อมองหกๆมองโค้งหน้าพุ่นเป็นตาเป็นตามีปลาไหลอยู่มองมองโค้งที่หลุดๆจากโค้งนี่ไปเนี่ยนี่นี่โค้งต้นนาแล้วนี่ พอมามื้อนั้นมื้อเรามาตีปลากับเราน่ะย่างมัดนี่เราเรา เราย่างแบ่งคู่ซั่นนี่เพราะว่าเราย่างบ่ฮอดพุ่นเราย่างฮอดฮอดโค้งนี่ล่ะ มันก็ขึ้นมันมีเนาะมันมีผือซึ่ง ถามแกว่าทำถึงไหนบ่ถึงถนนแล้วว่ะ ถนนอีกเส้นหนึ่งถนนเส้นใดนอ มีถนนอีกเส้นหนึ่งที่ฝากป้าบักเผาเนี่ยมันมีถนนตัวหนึ่งตัดไปพุ่นแล้วว่า มาอยู่ค่าสองต้นนี่คือบ่มาตัดเอาสามต้นนี่บ่มาตัดแล้วรถแมคโครโคนขึ้นเลยนี่มันอยู่คู่พอดีเพราะว่าฝั่งพุ่นก็ต้องขยายไปอีก เจ้าของนาทำไมไม่มาเอาบ่ เนี่ยมันอยู่ค่าสามต้นหนึ่งสองสามนี่ ได้เด้สาม สิว่าได้ตันนี่หว่าสองต้นนี่ประมาณตันกว่าๆดอก นี่จงว่าจะเลื่อยติ ขวดมาลูกพี่ขวดมา เพราะว่าความกว้างความกว้างของก้นบ่อน่ะหกเมตร ความลึกสามเมตรแล้วว่าอันนี้มันไก่สามแล้วนี่บ่ว่าแต่สามเมตรแล้วลูกพี่เอ้ย บ่ค่อยยืนอยู่ลึกไปดีว่ามัน ห้าเมตรพุ่นบ่เนี่ย ก็กดลงสิให้ได้ประมาณสักสามเมตรแล้วว่า เพราะงั้นเพราะงั้นเรากดขอบบ่อลงเพราะมันสิสูงเนาะ ลึกสามเมตรกว้างหกเมตร ปากบ่อก็สิประมาณจัก มันเป็นสิบเมตรพุ่นแหล้ว จากปากบ่อจาก จากริมนี่ไปหาริมพุ่น ตักโทรลูกพี่ จะเด่นเด่นอยู่หั่นละ มาเขียวเขาได้แล้วว่าเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดแบบรายเดือนได้บ่เขาเฮ็ดแบบเหมาแล้วว่าเด้อ เอองานรายเดือนได้บ่ได้เฮ็ดเหมาเฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัวรถข่อยสิว่าเด้อเนาะลูกพี่เนาะ <laughs> เฮ็ดหยังฟ้าวแท้แล้วว่าอยู่นี่จักสองเดือนก็ได้ตัวแล้วว่า แกบอกว่าแกเสร็จงานนี้แกจะย้ายไปชัยภูมินะ ชัยภูมิถามลูกพี่แกแล้วก็ว่ามีงานบ่ออยู่เขาหลอกบ่อสี่สิบไร่เขาว่า เดี๋ยวผมต้องไปหาตามหาอีกแล้ว บันหินลาดบันแมนแมนหินลาดเลื่อนบนท้องไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซีวีอีกแล้ว เดี๋ยวจะตามหาเพราะว่างานรถโคตรสี่หาขั้นแต่ว่า กำลังไล่เล่นอยู่ บริษัทไอ้บริษัทรถไอ้งานงานเดียวกันงานชลประทานคือกันนี่ล่ะ พอรู้งานน้องงานยังต้องถามลูกพี่เพิ่นเด้ งานน้องงานยังอยู่ไสเขาจะสิฮู้ดี มีบ่ลูกพี่ช่วงนี้มีปลาไหลไหม หนักเด้อดินแบบนี้ไม่ใช่ไม่หนักเด้อนี่ ดินดินไส้อุ้มน้ำนี่หนัก เล่นน่ะนะเล่นน่ะเล่นหมองพักบุ้งอยู่น่ะนะที่มีแต่มีปลาไหลเด้ลูกพี่ ก็สิมีดอกมันไปน้ำโจกกุงกี้เจ้าเจ้าอุ้มเท่าละหลายโพดเขาก็สิหาเห็นบ่มันก็สิน่าบ่เด้อดาวมาเนาะ แกว่าแกเขาหาได้อยู่ในตัวละโลตัวใหญ่ ถามลูกพี่ว่ามีบ่มีแต่ลูกมันละว่าเจอแต่ลูกเล็กเด็กแดงมัน ถ้ามีลูกก็แสดงต้องมีแม่มันตัวเนาะ ถ้ามีแต่แม่บ่มีลูกเป็นไปได้อยู่ติ เอา ก็คือถ่ายไปถ่ายมารถแมคโครคือบ่ได้ตักขี้ดินอยู่คือสิบเอ็ดนาทีแล้ว เมื่อฟังแต่ข่อยเว้าบ่ หนักเด้ดินแบบนี้เนาะ มันสิมันสิเป็นเป็นตมก็บ่แม่นสิเป็นไอ้ พวกอมน้ำดีๆนี่พวกอื้อจืนี่ สิว่าอิหยังพวกอื้อจืสิว่าเด้เนาะ <laughs> พวกอื้อจืคือพวกอื้อจืนี่แหละ อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมันจะยาวเกิน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไม่ได้ถ่ายเห็นลูกพี่แล้วเฮ็ดงานอยู่นั่น ก็ว่าเรื่องนี่ละเรื่องเรื่องแบ่งขี้ดินแบ่งแบ่งโค้งแบ่งหยังนี่ล่ะแต่ว่าเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งลักษณะการการทำงาน บางคนก็เบิ่งเอาเป็นแนวทางก็ได้ ลูกพี่แกก็มืออาชีพอยู่เด้มือสมังอยู่เด้ เบิ่งการทำงานเบิ่งฝีมือเราแล้ว ไม่ใช่มือธรรมดาเด้ไม่ใช่มือสมัครเล่นเด้แล้วว่า ซุ่มแบบกินข้าวบ่ล้างมือก็บ่อึดแล้วว่า ถามว่าคันเหลืองๆทำไมไม่มาขุดด้วยเลยทำงานแบบนี้ไม่เป็นแกว่า แบบเฮ็ดแล้วแล้วบ่ต้องมาเฮ็ดดอกคันเฮ็ดบ่เป็นเราคร้านนำเก็บแล้วว่า นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ